ครับยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่อง ความลับระดับพระเจ้านะครับมาสำหรับ Minecraft EP ที่ 11 แล้วนะครับ ก็ EP 11 นี้ผมว่าผมจะ ลงเหมืองไม่ผมไม่ลงเหมือง ผมว่าผมจะรีโนเวทบ้านใหม่ ให้บ้านที่ปิดถ้ำอยู่ สวยงามมากยิ่งขึ้น เพราะปัจจุบันนี้บ้านผมมันเป็นบ้านหินง่อยๆผมจะเอาไม้ที่เราตัดมา จาก EP กันก่อน มาสร้างเสริมต่อเติมบ้านเราให้ดูดีขึ้น เพราะดูสภาพหน้าตาบ้านเราแล้ว ดูไม่จืดเท่าไหร่เลย เราจะเริ่มติดตั้งเสาไม้ตรงนี้ก่อนเลยนะครับ ตอนนี้มันใกล้มืดแล้วด้วยเดี๋ยวเราก็ จะต้องไปนอนกันนะครับ โอ้ย หน้าจอมันมืดๆยังไงก็ไม่รู้ อ๋อลืมเปิดแสง ดีขึ้นเยอะเลย เราจะไม่ได้รีโนเวทแค่นี้นะครับแต่ว่า ตอนนี้เราจะ มา เติมเสาเฉยๆนะครับ เดี๋ยวเติมเสาเสร็จแล้วเราก็จะเข้าไปนอนแล้วก็ มานั่งต่อเติมบ้านตรงนี้ต่อนะครับ ผมรับรองได้เลยว่า EP นี้บ้านเราจะสวยขึ้นแน่นอนและเราจะสร้างบ้านให้หมาด้วยนะครับที่มันนั่งตากแดดตากลมตากฝนอยู่ ข้างหน้าเป็นเวลาหลายสิบวัน ไม่ใช่หลายสิบวันอ่ะมันแค่ไม่กี่วัน หรอกแค่ว่า ช่วงแรกๆผมไม่นอนไงเพราะว่า ผมต้องลงไปฟาร์มหาหินหาอะไรกัน ก่อนนะแต่ตอนนี้ผมว่า ผมจะต้องสร้างบ้านให้น้องหมาอยู่แล้วล่ะ นี่ผมจะขุดตรงนี้ออก แล้วก็ เอาไม้ โอ๊กแปรรูปมา ทำใส่ตรงนี้แล้วเราจะได้พัฒนาบ้านเราให้ดูดีทันสมัยขึ้นมาเล็กน้อย ส่วนตอนนี้คลิปก็ดำเนินไปแล้ว2 นาทีครับ ถือว่าเป็นการรีโนเวทบ้านที่ดีและเป็นก้าวที่สำคัญสำหรับการพัฒนาบ้านเมืองด้านบนเพราะว่าผมลงไปขุดหินอยู่ด้านล่างและพัฒนาบ้านเมืองด้านล่าง จนตอนนี้บ้านเมืองด้านล่างนั้นก็ ดูดีใช้ได้ นั่นแหละครับตอนนี้เราก็ต้องมาดูแลด้านบนบ้าง ตกหลุมหลักเถอะ <laughs> ตอนนี้ก็ ขุดไปได้ในระยะหนึ่งแล้วนะ ตอนนี้เกาะบ้านเราใกล้จะสำเร็จเสร็จสิ้นแล้วเดี๋ยวเราจะต้องขึ้นไปขุดบนหลังคาด้วย ให้มันสวยๆงามๆไปเลยนะ ผมรู้สึกว่าการขุดแบบนี้มันรู้สึกชิลดีเหลือเกิน โอเค กลัวพี่แอคแตกขอ คราฟเพิ่มหน่อย เอาเรามีอยู่แล้วนี่หว่า โอเคแล้วก็ทีนี้ก็ เปลี่ยนไม้ ไปเปลี่ยนไม้โอ๊กเป็น ไม้โอ๊กแปรรูป เปลี่ยนเป็นโอ๊กแพลงนั่นแหละ แล้วเราก็ เป็นแบบนี้เลยนี่เราเปลี่ยนได้แล้วแบบนี้ จึบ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  ขอเอาสองอันนี้มาลงกันก่อน มันจะใช้ได้มากขึ้นเยอะเลย ชึบชึบ ดูดีขึ้นเยอะเลย ใช่วางแบบนี้ เราวางเสร็จสักทีหนึ่ง เว้นตรงนี้ไว้ทำหน้าต่าง แล้วก็เว้นตรงนี้ไว้ ทำหน้าต่างเหมือนกัน แล้วก็เว้นข้างหลังไว้2ช่อง หรือจะเอา3ช่องดีวะเอา3ช่องดีกว่า นี่เว้น3ช่องไว้ทำหน้าต่าง เพื่อที่จะเช็คได้ว่าวัวเราเป็นยังไงบ้าง จะได้ไม่ต้องเดินไปถึงฟาร์ม ใช่โอ้ย ชาติชั่ว จริงๆเราจะต้องขึ้นอีกแล้ว ตอนนี้คลิปก็ดำเนินไป4นาทีแล้ว โอเค บ้านดูดีขึ้นแต่บนหลังคายัง ดูไม่ค่อยดีเท่าไหร่ เราต้องเปลี่ยนหลังคาเป็นหลังคาหินนะเนี่ย โอเค รื้อหลังคาตรงส่วนที่เห็นได้ก่อนแล้วก็ เราจะต้องไปรื้อขอบอีกทีหนึ่ง โอเค เหมือนรีโนเวทบ้าน ดูดีขึ้นนิดหน่อยแล้วตอนนี้ก็แค่ เปลี่ยนขอบให้ ดี ขึ้น ตัดขอบมันนานเหมือนกันนะเนี่ย ไม่รู้ว่า EP นี้จะสร้างบ้านให้หมาทันไหม ไม่งั้นพวกแกคงต้องนั่งตากแดดตากฝนตากลมไปอีก EP หนึ่งนะ แต่ผมว่ายังไงก็ทัน ยังไงหมาผมก็ต้องมีบ้านอยู่ ไม่ EP นี้ก็ EP หน้านั่นแหละ นะครับ คุณไม่ต้องสงสัยเสียงที่เกิดขึ้นมันเป็นเสียงเทปเก่าเอง เหมือนน้องผมจะทำอะไรสักอย่างหนึ่งแต่ก็อย่าไปใส่ใจเลย มาเติมหลังคาบ้านให้ดูดีขึ้น กันนะครับ โอเคตอนนี้เหมือนหลังคาบ้านเราจะเสร็จสิ้นเรียบร้อยแล้ว แล้วก็ ฟึบนี่ไงผมเทพไหมล่ะผมกระโดดลงมาได้ เหมือนบ้านคนจะดูดีขึ้นแล้วแต่บ้านหมายังไม่มีเลยสิ โอเคเราสร้างรั้วมาทำเป็น ที่ติดให้ตรงนี้ แล้วก็ติดอันนี้ไป อีกบาน2บานได้ละ โอเคแล้วเราก็เก็บของกัน นี่อันนี้มันไม่มีที่เก็บแล้วอะ ไม่เป็นไรเราค้าเพิ่มได้เรารวยไม้มากๆไหนๆก็แล้วให้ครบ หัวใจบาได้ไหม โอเค ผมทำเสร็จแล้วแล้วก็ เก็บของเพิ่มสิครับทำไมเราจะต้องเก็บของจำนวนมากไว้ในตัวด้วยทั้งๆที่เราก็มีหีบขนาดใหญ่ ผมไม่ได้ทำอะไรผิดนะ เก็บเพชรไว้ข้างใน แล้วก็ไปสร้างบ้านหมากันนะครับทุกคน เราต้องหาทำเลสร้างบ้านให้หมานะเนี่ย ทำเลตรงนี้ให้จำพอเหมาะพอดีสำหรับ การสร้างที่อยู่อาศัย ให้กับสิ่งมีชีวิตที่จงรักภักดีต่อเจ้าของมากที่สุดในโลก ดินพอดีด้วย ในเมื่อเขาอยู่กันเป็นแบบครอบครัว เราก็จะสร้างที่พักพิงกับครอบครัวให้เขา นะครับ เดี๋ยวว่าหลังเราคงต้องขยายบ้านหมาให้ใหญ่ขึ้น เพราะดูจากทรงแล้วหมาเราน่าจะ ขยายสปีชีส์ได้อีกไกลเลยถ้าผมมีเนื้อสัตว์แบบพวก monster ซอมบี้อะไรเนี่ยเยอะๆนะ ผมว่ายังไงก็น่าจะได้นะครับ ดูเหมือนน้องหมากำลังจะตื่นเต้นกับบ้านที่กำลังจะถูกสร้างให้พวกเขามากเลยนะครับ น่าจะตื่นเต้นใช้ได้ นี่ผม สร้างที่พักอาศัย ขนาดย่อมๆให้กับสมาชิก ตัวขน ของเราแล้ว นี่ สมาชิกตัวขนของเราจะต้องภูมิใจกับบ้านใหม่ของเขาแน่นอน เพราะผมวางโต๊ะข้าวไว้ใกล้ๆบ้าน แล้วก็ทีนี้ก็ สร้างเป็น3อันเลย ให้เขาเดินทางเข้าออกเข้าออกง่ายๆเราจะได้ไม่ต้องลำบากในการขนย้ายเขา ไปพวกหน้าขน พวกแกเข้ามาได้แล้ว เย้ตามมาสิ ฉันก็ให้แกยืนแล้วเนี่ย ตามมาตามมา ตามมาเจ้าหมา เจ้ามาเจ้าหมา เข้าไปอยู่ในนั้นกันนะ มันดื้อยังเลยวะ อีกตัวหนึ่งไปไหนแล้ววะอ๋ออยู่นี่นี่เอง อึ๊บ ผลักมันลงแล้วก็ดันตูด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  ดันตูดแล้วก็ดันเข้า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  อีกตัวหนึ่งอยู่นี่ ดันตูดดันตูดนั่งเลยดันตูด ดันตูดดันตูด แล้วตัวนี้ดันตูดแล้วไม่ไปด้วยมันไปแล้วแต่ว่ามันไปเกินที่อ่ะ ไปเลยเฉย โอเค นี่เข้าได้สักทีเว้ย แล้วเหมือนหญ้ากำลังลามเข้าทุ่งอยู่ด้วยอะ ว้าว ถือว่าเป็นเรื่องที่ดีสำหรับการได้รีโนเวทบ้านแล้วก็ได้ปรับพื้นที่สภาพแถวนี้ให้ดีขึ้น ดูสะอาดหูสะอาดตาขึ้นเยอะเลย ใช่ไหมครับคุณผู้ชม เราจะต้องปูพื้นไปตามเนื้อเรื่อง ท้องเรื่อง สวยงามตามท้องเรื่องจริงๆ ดูดีขึ้นเยอะกว่าแต่ก่อนมากๆ แถมปูพื้นเรียบร้อยแล้วด้วย เยี่ยมจริงๆ เยี่ยมจริงๆ โอเค เยี่ยมจริงๆ โอ้ย โอเค สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แต่เพียงเท่านี้นะครับ สรุปสั้นๆก็คือคลิปนี้ผมมารีโนเวทบ้านแล้วก็สร้างบ้านให้หมาแค่นั้นแหละครับ